ลงทะเบียนกับโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลแล้วนะคะ เราจะต้องรอ SMS เพื่อส่งมายืนยันสิทธิ์ว่าเรามีสิทธิ์ใช้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราได้รับ SMS แล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่ แอปเป๋าตังนะคะ แอปเป๋าตังก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะคะ พอเรากดเข้าไปที่แอปเป๋าตังแล้วนะคะ เราก็จะกดใช้สิทธิ์นะคะ สิทธิ์เนี่ยจะใช้ได้ถึงแค่ ห้าทุ่มเท่านั้นนะคะอ ตอนนี้ก่อนที่เราจะใช้เราก็ต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะคะ เราก็กดเติมเงินเข้าไปที่แอป นะคะ กรณีนี้นะคะอ้อต้องการที่จะใช้แบงก์กสิกรนะคะในการเติมเงินอ้อก็กดเข้าไปในแบงก์กสิกร เติมเงินผ่านแอป K Plus นะคะ เราต้องทำการคัดลอกหมายเลขอ้างอิงตรงนี้ก่อนนะคะ เมื่อคัดลอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเปิดแอป เข้าไปเลยได้เลยนะคะ กรณีนี้อ้อเปิดแอปเอาไว้แล้ว นะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้อันแรกจะเป็นโอนโอนเงินนะคะ อันที่สองจะเป็นเติมเงิน เรากดเติมเงินนะคะ หลังจากนั้นให้เลือก e-wallet ตรงนี้นะคะ และเลือกพร้อมเพย์ e-wallet นะคะ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ เราก็เอาหมายเลขอ้างอิงเมื่อสักครู่นี้เข้ามากรอกได้เลยค่ะ และใส่จำนวนเงินที่เราต้องการที่จะเติมเงินเข้าไป สมมติอ้อจะใส่หนึ่งร้อยนะคะปุ๊บ โอเคอ้อก็กดตกลง แล้วก็กดถัดไปนะคะ หลังจากนั้นก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเติมเงินสำเร็จนะคะ เงินก็จะไปอยู่ในแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เงินยอดเงินก็จะมาโชว์ตรงนี้นะคะ เมื่อคุณลูกค้ากดเข้าไปตรงนี้เพื่อใช้สิทธิ์นะคะ ทางรัฐบาลเขาจะมีอธิบายนะคะ ว่าเราสามารถใช้ได้ไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หรือสูงสุดไม่เกิน สามพัน นะคะ ตอนนี้นะคะมันใช้ไม่ได้แล้วอย่างที่อ้อบอกว่าจะใช้ได้ถึงตอนห้าทุ่มเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะอ้อจะลองใช้แอปเป๋าตังของอ้อนะคะ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่ข้างร้านนะคะ แล้วก็จะได้เห็นภาพว่าวิธีการใช้ และใช้ยังไงได้ และใช้ได้ไหม ใช้ได้จริงไหม สะดวกแค่ไหน เดี๋ยวอ้อจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ